ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
เอาละครับคนดูก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นตรงหน้าปกผมแล้วต้องบอกว่าทุกคนกำลังสงสัยว่าเอ้าทำไมพี่แหลมเอาคลิปมาลงในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องรองวะ คือบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าช่องหลักผมนั้นโดนแบน7วันโดนแบนย้อนหลังคลิปที่ผมโดนแบนนั้นผมโดนแบนชื่อคลิปล่ามาราโดน่าแล้วประเด็นคือ timing มันแย่ตรงไหนรู้ไหมทุกคนผมอะเคยโดนแบนไปแล้วครั้งหนึ่งที่ผมเคยบอกทุกคนว่าอาจจะโพสต์ไม่ได้แต่ตอนนั้นมันโพสต์ได้ลงได้ปกติไลฟ์สดได้แต่รอบนั้นน่ะมันคือการเตือนระยะเวลาการเตือนก็คือ3เดือนมันถึงจะหายตอนนั้นที่ผมโดนก็คือวันที่29สิงหาแล้วก็ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยอีกนิดเดียวทุกคนมันจะหมดแล้วแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมันมาเล่นย้อนหลังผมอีกคลิปเมื่อเดือน3วันที่12ครับชื่อคลิปล่ามาราโดน่าทำให้ผมอ่ะโดนจากเตือนกลายเป็นโดนใบเหลืองมันจะมีค่าโทษเหลืองส้มแล้วก็แดงก็คือช่องหายไปเลยผมก็เลยโดนไม่ให้โพสต์อะไรได้สักอย่างไม่ว่าจะเป็นลงคลิป โพสต์แจ้งทุกคนไลฟ์สดทำอะไรไม่ได้เลยในช่องนั้น7วันแต่ถ้าทุกคนไปดูคลิปดูอะไรผมก็ยังได้รายได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะครับแค่ผมลงคลิปลงอะไรไม่ได้ผมก็เลยนี่แหละมาลงในช่องนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับนั่นแหละทุกคนก็ฝากไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปช่วยปั่นยอดวิวช่องหลักให้ด้วยนะใครเคยดูคลิปไหนแล้วก็ไปดูอีกครั้งก็ได้นะครับเพื่อให้แบบค่า engage มันยังไหลให้ผมอยู่นะก็กราบขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะกระผมแหลมสิงห์นั้นก็จะมาสอนวิธีหาเงิน M สำหรับสายฟรีหรือสายพาร์ทที่เติมน้อยๆแล้วกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโดยส่วนตัวผมนั้นไม่ได้แบบ หาเงิน M เนี่ยจากการเล่นกิจกรรมสายฟรีแต่วันเนี้ยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับที่แบบคนมาเล่นใหม่แล้วยังแบบอาจจะแบบเดินทางผิดอะไรอย่างนี้ทำให้เงิน M หรือว่าทีมคุณไม่ไปไหนผมก็จะมาแนะนำทุกอย่างให้ละกันต้องบอกว่าเงิน M เนี่ยไอ้ 80,000 กว่า M เนี่ยไม่ได้มาจากการทำกิจทำอะไรนะบอกไว้ก่อนผมได้มาจากการเติมนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยไม่ได้โลกทรงโลกสวยเลยนะครับจากการเติมล้วนๆนะครับไม่ใช่มาจากที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่ไปดูกันก่อนที่ไปรับชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยผมจะไล่ ทีละอันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพวกหน้าตรงนี้ผมจะไล่มาเป็นอย่างนี้เลยเป็นรูปตัว L เลยนะครับเริ่มจากหน้าแรกเลยครับผมนั่นก็คือหน้าของกิจกรรมครับ นะครับหน้ากิจกรรมเนี่ยถ้าสำหรับสายฟรีนะอย่างที่บอกสายฟรีหรือว่าสายพาสเติมน้อยเนี่ยทุกคนต้องขยันมากกว่าสายเติมอาจจะ3เท่า4เท่า5เท่า6เท่าเลย นะครับเพราะว่าเราคือสายฟรีเรามีเวลาเล่นแต่เราไม่ได้มีงบในการเติมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำกิจตรงนี้ครับให้ครบทั้งหมดไม่ว่าเป็นการดูโฆษณาเล่นภารกิจตรงนี้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับสายฟรีก็คือถ้าเจอไหนก็คือเล่นนั้นไปเลยไม่ต้องมาใช้เพชรในการสุ่มเพราะว่าเพชรจะทำให้เรามีโอกาสได้เงิน M เพิ่มขึ้นนะครับและทีนี้ครับ เราก็รับตรงนี้มันก็จะได้300เพชรในทุกๆวันนะครับแล้วก็ได้ของ Star Pass ด้วยนะครับมันก็จำเป็นนะครับแล้วก็อีกตรงนึงครับนั่นก็คือตรงนี้ครับในส่วนของการเช็คอินประจำวันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับใบพวกนี้มีโอกาสที่จะได้ตัว 10M 20M ไปจนถึงพันล้านนะมีโอกาสนะครับใบนี้เพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยก็จำเป็นเหมือนกันนะครับและยิ่งรับต่อเนื่องครับเห็นไหมมันจะมี login สะสมด้วยนะก็จะได้เพชรแบบเยอะรายวันนะครับสายฟรีต้องเก็บให้ครบทุกอันนะครับตรงนี้ก็ผ่านไปมาในหน้าไฮไลท์อันนี้มันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเพราะว่าหน้าไฮไลท์ส่วนมากจะเป็นของสายเติมพูดกันตามตรงเลยเนาะหน้าไฮไลท์จะเป็นแนะนำเกี่ยวกับสายเติมทั้งนั้นไม่มีแทบไม่มีสายฟรีนะสายฟรีก็รับเนี่ยครับ3อันนี้ก็แค่นั้นครับซึ่งมันยิบย่อยมากนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเคลียร์กันไปนะครับแล้วก็ Star Pass ครับผมอันนี้แหละนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยคุณก็ทำ Star Pass ถ้าคุณทำในหน้าของกิจกรรมอะที่ว่าเล่นรายวัน อันนั้นครบ4อันทุกวันทุกคนก็พาสตันอยู่แล้วนะครับพอตันเนี่ยทุกคนก็ค่อยมากดรับก็ได้หรือว่า ได้วันหนึ่งทำเสร็จเท่านี้ก็มารับไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับสมมติว่าสายพาสทีนี้นะครับทุกคนก็สมมุติว่าปัจจุบันอยู่ที่เวล26เนาะก็เติมพาสเล็กเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้ของรางวัล เวล1ข้างบนนะตั้งแต่เวล1เนี่ยจนมาถึง26เลยนะครับมันไม่ใช่ว่าเผื่อสายฟรีบางคนแบบกำลังงงๆหรือว่าสายเติมน้อยแล้วกำลังงงแบบว่าอ่ะผมเล่นมาถึงเวล26แล้วเนี่ยผมมาเติมเนี่ยผมต้องเก็บเริ่มจากเลเวล1ข้างบนอีกไหมไม่ต้องนะครับข้างล่างถึงเลเวลไหนข้างบนก็รับได้ถึงเลเวลนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Star Pass ถ้าถามว่าแนะนำให้เติมไหมก็แนะนำครับถ้าเติมได้เติมเถอะนะครับมันเป็นตัวที่ตีเม็ดแดงมาให้แล้วได้ทั้งแต้มมาร์เคได้ทั้งเงิน M ได้ทั้งเพชรได้ทั้ง ตัวขายได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันคุ้มนะครับแล้วก็ได้ point อีก 1,500 point นะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับ Star Pass ยังไงก็ต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไม่เติมก็แล้วแต่คุณก็ต้องทำเหมือนกันนะครับแล้วก็มาในหน้าต่อไปครับนั่นก็คือหน้าของต่อเวลาพิเศษสำหรับหน้านี้นั้นถ้าเป็นสายเก็บตังค์เก็บเงิน M สำหรับผมอ่ะผมแนะนำว่าตอนนี้นะครับ คุณเอามาเล่นได้แค่อันนี้เลย แค่อันเดียวเลย ก็คืออาจจะลงทุน 5,000 point อย่างเงี้ยแต้ม 05 มาสัก 5,000 point 5,000 แต้มเปิดเอาตัวไปย่อยเปิดเอาตัวไปย่อยวน loop อย่างนั้นนะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เราเลือกตัวนั้นให้เราเลือกตัวที่เรายังไม่มีถ้าเป็นกิจของ2ปีนะถ้าไม่ใช่กิจของ2ปีก็เลือกตัวที่ over สูงที่สุดประมาณนั้นนะครับอันนี้ลงทุนสัก 5,000 แต้ม 05 เชื่อผมว่าอันนี้คุ้มครับแล้วก็ผมว่าถ้าลงทุนเนี่ยไม่มีขาดทุนแน่นอน 5,000 นั้นน่ะมีโอกาสจะเป็นแบบ 5,000 แลก 11,000 5,000 แลก 15,000 หรืออาจจะ 5,000 แลก 8,000 แลก 6,000 ผมว่าอันเนี้ยมันมีโอกาสที่แบบมันคุ้มอ่ะเอาเป็นว่ามันคุ้มนะครับอันนี้นะครับก็แนะนำจริงๆนะครับของต่อเวลาพิเศษอันนี้แล้วก็มาในหน้าของภารกิจอันนี้นะครับถ้าจะหาเงิน M จากอันนี้พูดตามตรงนะมันน้อยมากนะทุกคนก็จะมีแค่นี้แหละไอ้ข้อเสนอ booster เนี่ยซึ่งถามว่ามีโอกาสออกดีไหมหรือว่าถ้าพูดกันตามตรงแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่โอ้แต่ก่อนช่วง โดบัลลงดอมั้งหลายๆคนก็เปิดได้จากแพ็คนี้ซึ่งปัจจุบันก็เห็นได้น้อยแล้วครับแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสแต่โอกาสอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นสายฟรียังไงคุณก็ต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจของฮีโร่อันนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมของ Footyverse อันนี้นะครับต้องทำให้ครบต้องเคลียร์ให้ครบนะครับและต่อมาครับผมนั่นก็คือในส่วนของลีก อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะผมบอกให้ทุกคนต้องไปหาลีกอยู่นะครับเน้นอาจจะเป็นลีกคนไทยเวลเยอะๆช่วยกันทำกิจกรรมบ่อยเล่นภารกิจเลเวลลีกแบบ100ตลอดอะไรอย่างเงี้ยทุกซีซั่นอย่างเงี้ยก็แนะนำนะครับเพราะว่าของรางวัลในลีกทุกคนดูครับ นี่เลย อันนี้ผมยังไม่ได้กดรับนะเนี่ยของรางวัลในลีกทุกคนว่ามันน้อยไหมล่ะมันไม่น้อยเลยนะครับมันเยอะมากๆครับคนดูเดี๋ยวผมกดรับทั้งหมดให้ดูอันนี้เลเวล77นะครับลีกของผมณปัจจุบัน นี่ครับ ก็ได้เงินมา13ล้านได้เพชรได้ตัวเนี่ยเอาไปย่อยเป็นอะไรมันได้เยอะนะสำหรับของลีกที่มันจะคุ้มไปมากกว่านั้นคือในระหว่างที่เราอยู่ในลีกเนี่ยตอนจบลีกอีก13เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นจบซีซั่นเนาะนะครับอีก13วันเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้ เห็นไหมมันจะเป็นแต้มลีกครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละลีกนะของผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ต่อซีซั่นที่ผมได้แต้มนะครับพอได้แต้มมาผมก็แนะนำว่าถ้าคุณเป็นจะหาเงิน M จริงๆจะฟาร์มเงิน M จริงๆก็เปิดเป็นแพ็คนี้ก็ได้นะครับเปิดเป็นแพ็คนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากเอาแบบเอาตัวไปใช้งานนะครับแล้วจะได้ประหยัดตำแหน่งนั้นไปเลยหรืออาจจะสมมุติว่าปัจจุบันเรามีตำแหน่ง CM เป็นตัวขายได้เนาะเราก็เอา 60,000 เนี่ยมาแลกเป็นเวลูนี่ แล้วก็เอาเวลูนี่ไปใช้แล้วก็ขายตัว CM ที่เรามีอยู่แบบนั้นนะครับใช้วิธีนั้น แล้วก็ลีกเนี่ยจะมีโอกาสมันไม่ใช่มีโอกาสดิมันก็จะได้เพชรด้วยนะครับเพชรนั้นก็จะเอาไปเปิดอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อมาในส่วนของตาทีมอันนี้สำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยถ้าพูดกันตามตรงเนาะมันมีโอกาสที่จะได้น้อยมากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมขอ skip ข้ามไปเนาะนะครับตรงนี้ขอไม่ได้ลง detail อะไรเยอะเพราะว่ามันผมพูดตามตรงเลยไม่ได้จะแบบไอ้นี่นะมันทำมาสำหรับสายเติมจริงๆนะครับแล้วก็มาในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนครับหน้าแลกเปลี่ยนนั้นนะครับสำหรับสายฟรีตรงนี้แนะนำว่าพยายามเอานักเตะมาแลกลองเอานักเตะมาเปรียบเทียบไปตรงนี้ก่อนว่าถ้าแลกตรงนี้เนี่ยกลับเอาไปขายในตลาดไหนคุ้มนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยบางตัวนะย้ำนะครับบางตัวมันจะเป็นแบบนี้สมมุติลงตลาดได้15ล้านใช่ไหม อ่ะ15ล้านก็จริงอาจจะขายได้15ล้านเป๊ะๆแต่เราอย่าลืมหักภาษี 1.5M นะก็คือ 10% นะครับแต่ถ้าเราเอามาย่อยตรงเนี้ยเห็นไหม15ล้านคือ15ล้านเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีถูกโคงถูกหักอะไรเลยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้ถูกหักครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นสายแบบหาเงิน M เก็บเงิน M เล็กๆน้อยๆเราต้องเอาไว้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยขายลงตลาดดีกว่าชิวๆเล็กๆน้อยๆเก็บเอาให้หมดนะครับ ค่าภาษีนั้นน่ะเล็กๆน้อยๆอ่ะถ้ารวมๆทำบ่อยๆมันก็เยอะนะ ตรงนี้ก็นั่นแหละแนะนำว่าก็มาแลกตรงนี้กันได้วันละ 200M ครับ ที่เกมจำกัดให้นะครับถ้ามาในส่วนของหน้าพวกนี้ผมพูดตามตรงเลยที่หน้าแรกก็คือมีแค่อันนี้ครับเพิ่มแรงหรือว่าแต้มมัดเคนั่นแหละมีแค่นั้นนะครับต่อสัปดาห์นะก็ใช้ตัว95ตัวแค่นั้นครับผมในส่วนของสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับและทีนี้ครับผมมาในหน้าของร้านค้า ถ้าเป็นแพ็คที่ผมแนะนำให้เปิดและต้องเปิดวันไหนนั้นสำหรับสายที่เก็บเงิน M เลยต้องการเงิน M เลยผมแนะนำเป็นแพ็คนี้ครับแพ็คข้อเสนอ Limited C เป็นแพ็คที่พูดตามตรงนะไม่ได้จะแบบไอ้นี่เลยสายฟรีเนี่ยส่วนมากจะออกตัวดีๆจากแพ็คนี้กันบ่อยมากผมได้ตัวนั้นตัวนี้ขายได้จากแพ็คนี้เยอะมากๆคนดู ผมแนะนำว่าถ้าจะเปิดตอนวันพฤหัสที่กิจกรรมเข้าใหม่ๆลุ้นตอน8 โมงเช้าได้เลยถ้าคุณเปิดแล้วคุณได้ตัวดีเนี่ยคุณสามารถขายได้ในราคาที่โคตรดีเลยในวันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากให้ คนที่เติมน้อยหรือว่าสายฟรีเนี่ยไปเปิดกันวันพฤหัส เปิดแพ็คเนี้ย ลั่นแค่ 7,500 เพชรเนี่ย นะครับใช้เพชรเปิดเอานะ นะครับแพ็คนี้เลยแนะนำนะครับแต่ถ้าถามว่าพี่แล้วถ้าผมเก็บได้แบบเป็นแสนเพชรล่ะถ้าเราเก็บได้ขนาดนั้นนะ ก็ถ้าอยากให้ลุ้นเอามาเสี่ยงก็ กับแพ็ค500 FC Point ที่เข้าทุกๆวันอาทิตย์นะครับที่เปิด10ทีการันตี1ใบ นะครับอันนั้นแหละ ก็คือถ้าใครเป็นสายที่เก็บแบบเก็บได้เยอะจริงๆอ่ะก็คือมันจะใช้อยู่ประมาณ 75,000 เพชรในการเปิดถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ 75,000 เพชรถ้าอิงตามอันนี้เพราะว่ามันเป็น510 ครั้งอ่ะนะครับ500 เพชร10 ครั้งนะครับเปิด10 ที่ถ้าสมมุติว่ามัน walk นะมัน walk ในระหว่าง10 ใบนั้นน่ะ 7% น่ะแล้วเราดวงดีอ่ะก็บอกเลยว่ามันก็มีโอกาสที่คุณจะลุ้นแบบ110ถึง113อ่ะ นะครับถ้าดวงดีๆก็ได้113ไปเลยแต่ข้อเสียของการเปิดแพ็คนั้นในวันอาทิตย์มันจะทำให้นักเตะราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่ากับการที่เราสมมุติว่าเราดวงดีจริงๆเนาะเราได้ตัว113จากเนี้ยวันแรกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าราคาแบบพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับราคาเนี่ยจะแพงมากๆวันพฤหัสและจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเพราะว่าวันอังคารวันศุกร์เนี่ยมันจะเจอกับแพ็คนี้ก็คือลุ้น113ถึง110 111 113พอมาเจอวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นลุ้น110ถึง113ก็คือแพ็ค 5,000 ประมาณนั้นครับ pattern ของการแพ็คเข้าเนาะนะครับสำหรับของเกม FC Mobile เรานะครับมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ถ้าพวกเรื่องราวของชาติอะไรอย่างเงี้ยสายฟรีคุณไม่สามารถแบบเอามาเปิดได้อยู่แล้วเพราะว่ามันจำกัดใช้แค่ point เท่านั้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าตัดกันไปแต่ถ้าคุณเป็นสาย pass คุณก็สามารถเอา point จาก pass มาเปิดตรงนี้ได้แต่ก็อยู่ที่ทุกคนนะครับอยากเปิดหรือเปล่าถ้าถามผมแนะนำไหมผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับสำหรับแพ็คนี้นะครับไม่ค่อยคุ้มนะครับแล้วก็มานี้ก็เหมือนกันครับมันก็เป็นของสายเติมเพราะว่ามันมีแค่ point เท่านั้นล้วนๆนะครับไอ้พวกขายดีอะไรพวกนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับก็แพ็คที่น่าเปิดแหละก็มีแค่อันนี้แหละที่ผมแนะนำให้เนาะ นะครับแล้วถ้าถามว่าเอ้ยพี่เรา107ล่ะถ้าพูดตามตรงเนาะถ้าคุณจะเปิด107คุณมาเปิด108ในทีเดียวพอ นะครับประมาณนั้นครับทุกคนนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้ก็เคลียร์กันไปนะครับและมาในหน้าของกิจครับทีนี้ กิจกรรม นะครับกิจกรรมเนี่ยทุกคนต้องทำให้ครบนะครับสายฟรีเนี่ยต้องทำให้ครบทุกอันมีอันไหนเคลียร์ได้เคลียร์ทุกอันนะครับห้ามแบบห้ามเกี่ยงเลยนะคือต้องเคลียร์ทุกอันให้หมดไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่ผมแบบอย่างนั้นอย่างนี้ห้ามมีเลยข้ออ้างต้องทำให้ครบนะครับในส่วนของ Footyverse เนี่ยปัจจุบันนะกิจกรรมนะครับต้องบอกว่าผมก็เพิ่งทำกิจกรรมเสร็จเมื่อกี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็ไม่เปิดหน้ากิจกรรมให้เราถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไม บางคนอันนี้มี4อันบางเนี่ยทำไมรอบนี้ผมมี3อันบางทีทำไมผมมี4อัน ทำไมบางคนมีสลับสับเปลี่ยนเป็นคู่คนไปดูคลิปที่ผมสอนทำกิจในช่องนี้ได้เลยช่องแหลมสิงห์ไลฟ์เนี่ยผมอธิบายทุกอย่างไว้แล้วนะครับเอาเป็นว่าตรงเนี้ยถือว่าผมอธิบายแล้วนะผมจะไม่ได้ลง detail เพิ่มไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าตรงนี้ที่ผมจะมาสอนก็คือผมจะมาสอนตรงนี้นั่นเองครับตู้คีบนั่นเองนะครับโดยตู้คีบนั้นต้องบอกว่า วิธีการเล่นเผื่อบางคนที่ยังงงนะครับหลักๆตู้คีบเนี่ยมันจะมีเห็นไหมเห็นกรอบไหมมันจะมีกรอบน้ำตาลกรอบเงินกรอบทองแต่ละอันเนี่ยถ้าคุณคีบได้สีทองโอกาสที่คุณจะได้ของรางวัลจะอยู่ที่ 30% โอกาสที่จะหล่นคือ 70% คีบสีเงินโอกาสที่คุณจะได้ 60% โอกาสที่จะหล่น 40% สีทองแดงโอกาสที่คุณจะได้ 80% โอกาสที่จะหล่น 20% เพราะฉะนั้นทุกๆการคีบมีโอกาสหล่นแต่ผมจะมาสอนหลักการคีบว่าคีบยังไงมันถึงจะ คุ้มๆและแทบจะมีกำไรโดยตลอดมาดูกันพอเรากดเล่นนะครับมาดูง่ายๆครับ ทุกคนสังเกตตรงหัวที่มันสะบัดแล้วมันจะมีสีแสงไฟเห็นไหมแสงไฟอันดับ1และอันดับ2เลยที่คุณต้องคีบให้ได้ นั่นก็คือแต้มของลูกบอล แต้มของลูกบอลกิจกรรมเนี่ย300กับ200เพราะอะไรเราใช้เล่นครั้งละ500ใช่ไหมถ้าเราคีบ2อันนี้ได้เข้ามาเป็นของเราแล้วเหมือนเราเล่นฟรีเลยอีก3ทีเราจะคีบเอาอะไรก็แล้วแต่เรานะครับประมาณนั้นหลักการคีบครับการกดครั้งที่1มันจะสะบัดซ้ายขวาดูเล็งให้ตรงนะปั๊บและครั้งที่2มันจะเป็นสะบัดขึ้นลงครับให้แสงเห็นไหมมันจะมีแสงขึ้นอยู่บนหัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแสงอยู่กดให้ตรงตามจังหวะแสงครับ อย่างนี้ครับ เรียบร้อยผมได้ละ1และครั้งที่2ครับก็ปล่อยมันสะบัดซ้ายขวาไปก่อนเล็งให้ดีโฟกัสตรงแสงไฟ นี่ฮะ เรียบร้อยครับอันนี้คือเท่ากับว่าผมเท่าทุนแล้วนะผมไม่ได้เสียอะไรแล้วนะตอนนี้นะฮะผมไม่ได้เสียอะไรแล้วมาทีนี้เดี๋ยวผมคีบสีทองให้ดูว่ามันจะหล่นไหมโอ้อันนี้ผมคีบไม่โดนครับ อันนี้ผมพลาดเอง ก็ไม่เป็นไรครับเราเหมือนเราเล่นฟรีละดู นี่ฮะ ปั๊บอันนี้ได้เห็นไหม อันนี้ได้ครับเราก็เหมือนได้ฟรีละตอนนี้เราเล่นฟรีไง ชิวๆเลย แล้วก็ผมจะเอาอีกอันนึงครับก็คืออันนี้สีเงิน คีบมาหล่นหรือไม่นี่ครับมันมีโอกาสหล่นอย่างที่บอกนะครับก็ ได้มา เนี่ยเหมือนเราเล่นฟรีเลยครับทุกคนสามารถมาเล่นได้แบบนี้เห็นไหมมันก็ได้คืนมา500โทเค็น FUTWIZ ทุกคนก็เอามากดเล่นได้เรื่อยๆครับ20 ทีนะครับหลักการเลือกให้เลือกที่แต้มลูกบอลไว้ก่อน300กับ200เป็นหลักถ้าจะเอา play safe play safe หน่อยก็เลือกเป็นเพชร250แล้วก็แต้มมาร์คเคเนี่ย20เพราะว่าโอกาสมันก็60-40เนาะนะครับประมาณนั้นนะฮะก็ตรงนี้ก็เคลียร์กันไปนะครับผมนะเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้และ มาต่อของกิจลิเบอร์ตาดอเลสครับลิเบอร์ตาดอเลสเนี่ยทุกคนก็มาเล่นได้เลยนะครับเล่นผ่านเลือกทีมแล้วก็รับตั๋วรับใบนะครับพอถึงวันท้ายเนี่ยหรือว่าอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ของแพ็คเนี่ยนะครับแต่ต้องเคลียร์ให้หมดทำกิจกรรมตามที่มันบอกนะครับเนี่ยมันจำเป็นนะสำหรับสายฟรีแต่ว่าผมมันก็ผมเติมนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆอ่ะเนี่ยผมเติมมาแล้วไงนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมตรงนี้นะครับอย่างน้อยมันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆครับก็ถือว่ามันเป็นเงิน M ในเกมของเรานะครับและมาในหน้าของสลาตันอันนี้ก็เอาตรงนะ แต่ก่อนมันทำเอามาใช้ได้แหละแต่ปัจจุบันก็ผมว่า มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับสลาตันสำหรับผมนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย over มันยัง top over 111ไงเราก็สามารถเอาตัว110มันมาใช้ได้เนาะ ซึ่งตอนนี้มันก็นั่นแหละมันมาเป็น113แล้วนะครับสลาตันก็เลยข้ามได้แต่ก็มันก็มีเงิน M มีเงินอยู่ในนั้นอยู่เล็กๆน้อยๆทุกคนก็พิจารณาดูเอาว่าคุ้มหรือเปล่ากับการที่ทุกคนจะทำนะครับมาที่ศูนย์ฟุตบอลครับอันนี้ก็จะเป็นของพวก TOTW นะครับ POTM นะครับ Player of the Month แล้วก็ Team of the Week นะครับอันนี้ ถ้าทำแล้วก็เนี่ยมันจะเปิดเอามาเปิดกดเปิดเนี่ยแล้วก็แลกนักเตะเอานะครับตัวพวกนี้ก็เอาไปใช้ได้อย่างมิลินโควิกซาวิกอย่างเงี้ย คาฮานโนกูอย่างเงี้ยใช้ได้ครับเนี่ยคาเรลาสใช้ได้หมดเลยนะตัวอย่างเงี้ยเผื่อใครที่แบบสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วมันเอาไปใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้นะครับอย่างน้อยพอแก้ขัดได้ประมาณนั้นแล้วก็ไอ้ POTM เนี่ยก็ถามว่าถ้าสายฟรีเนาะจะมาแลกเนี่ย คุ้มหรือไม่ถ้าสำหรับผมนะผมว่าดูเปลืองไปอยู่สำหรับสายฟรีถ้าจะเอามาแลกตรงนี้สำหรับผมนะเอาไปแลกไอ้แต้ม05ดีกว่าเอาไปแลกแต้ม05แล้วเอาไปลุ้นหานักเตะดีกว่าครับตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคนที่จะมาแลกสำหรับสายฟรีหรือว่าสายพาร์ทเนาะ นะครับแล้วก็ หน้าแบ็คแคมก็ไม่มีอะไรครับและทีนี้ครับมาในหน้าของบันทึกเหตุการณ์อันนี้ ของฮีโร่ ถามว่าปัจจุบันเอามาใช้ได้หรือไม่ถ้าให้พูดกันง่ายๆก็มันใช้ไม่ได้แล้วครับฮีโร่พวกนี้แต่มันก็จะมีเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆในนี้อยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็สามารถมาทำเอาได้นะครับก็อย่างที่บอกว่างๆก็มาเล่นค่อยมาเล่นเคลียร์เอาก็ได้ครับพวกนี้มันไม่ได้ใช่กิจหลักอะไรขนาดนั้นนะครับที่เราต้องมาเล่นนะครับแล้วก็ของศูนย์ฟุตบอลอันนี้เอาอันนี้เราดูไปแล้ว อีกอันนึงครับอันนี้ครับทุกคนค่ายเฟ้นหาอันนี้เนี่ยคุ้มนะสำหรับสายฟรีเนี่ยถ้าทุกคนเล่นเนี่ยเคลียร์เนี่ยได้แต้มมาร์คเคเยอะนะครับถ้าของแชมเปี้ยนนะถ้าจบรอบนึงนะครับ4เกม ทุกคนได้เลยครับเนี่ยแต้มมาร์คเคทีละ200 200 200นะครับต่อ1ตั๋ว เพราะฉะนั้นก็ผมว่าอันเนี้ยยังไงก็มาเล่นกันต้องมาเล่นแต่สำหรับผมผมไม่ได้เล่นไงไม่ได้มีเวลามาเล่นโอ้โหแบบ4แมตช์อะแล้วไม่รู้ว่าเราจะแพ้หรือชนะแต่มันก็มีโอกาสให้แก้ตัวถึง5ครั้งอยู่นะครับประมาณนั้นไอโหมด challenge เนี่ยก็ควรทำเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสลุ้น113เนาะนะครับอันไหนที่มันได้ลุ้น113เนี่ยเราทำไปเหอะนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็ได้เงิน 15M ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับสำหรับโหมด challenge ผมไม่แนะนำนะของ challenge ประจำวันเนี่ย นะครับแต่ถ้าทุกคนว่างก็ทำก็ได้แต่ผมไม่แนะนำครับผมรู้สึกว่าเสียเวลานะครับแต่อันเนี้ยยังไงก็ต้องทำนะครับของ challenge ultimate นะฮะประมาณนั้นนะครับในส่วนของหาเงิน M นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีนี้สิ่งที่ทำให้สายฟรีและสายเติมน้อยเนี่ยเป็นกับดักเป็นหลุมพรางเลยนั่นก็คือการที่เราเปิดได้นักเตะตัว over 107 108 109แล้วเราเอามาร์คเคเราเนี่ยไปตีเม็ดเล่น ผมจะบอกนะครับถ้าส่วนตัวผมนะผมแนะนำนะถ้าตัวที่คุณจะตีเม็ดเล่นณปัจจุบันไม่ใช่ณปัจจุบันแหละในทุกๆกิจเลยให้ตีที่ตัวที่ over ห่างจากตัว top over 2ก็คือสมมุติว่าปัจจุบัน top over 113ถ้าตัวที่คุณเหมาะที่จะตีเล่นก็คือ111แต่ถ้าเป็นตัวพวกต่ำกว่า111ลงไปให้ไปหาซื้อในตลาดเอา นะครับแล้วมาร์คเคล่ะพี่เก็บไว้ทำไมมาร์คเคเก็บไว้ตีทำกำไรครับเพราะว่าปัจจุบันมาร์คเคมันหายากทีเนี้ยตัวเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยสามารถตีทำกำไรได้เยอะแล้วมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่มาร์คเคหาง่ายแล้วแต่ก่อนมาร์คเคสามารถตีสุ่มได้อย่างผมตีเห็นไหมผมตีใช้ทีละตัวถ้าติดบางทีเนี่ยสมมุติว่าใช้10ตัวอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดไป 8-9 ตัวแต่ปัจจุบันครับบังคับเลยมันบังคับแต้มที่มันกำหนดเท่านั้นไม่มีแบบว่าตีสุ่มตีอะไรตีการันตี 100% มันก็เลยทำให้มาร์คเคเนี่ยมันก็หายากด้วยแล้วก็ มันใช้เปลืองกว่าเดิมด้วย นั่นแหละนะครับ ถ้าคุณจะตีตัวเล่นให้ห่างจากตัว top over 2นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นซื้อมาเล่น แล้วมัดเคที่มีก็เอาไปตีทำกำไรแล้วก็ขายลงในตลาดกำไรที่จะคุ้มณปัจจุบันสมมุติว่ามีงบเยอะๆหน่อยก็เอาจากเม็ดเทานะ แล้วขายเม็ดส้มเนี่ยได้สักประมาณ 700 600ถึง800 ล้านแล้วกันหักภาษีแล้วนะครับ ถึงจะคุ้มนะฮะก็ไปหาดูตัวในตลาดเอาว่าตัวไหนตีทำกำไรได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาเงิน M นะครับ แล้วก็หลักการการเล่นของสายฟรีที่มาเล่นใหม่นะครับผมนะก็แนะนำประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้กับผมแหลมสิงห์ก็กราบลาเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ หรือถ้าหากชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมนะฝากไปดูคลิปในช่องหลักผมด้วย ถ้าคลิปไหนเคยดูแล้วก็ฝากดูอีกครั้งด้วยนะครับ ดึงค่า engagement ให้หน่อยนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.